สีเทียนเนาะสีเทียนแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตรเอ่ย กี่เซนติเมตร
9 เซนติเมตร
ยาว9เซนติเมตรนะคะดินสอแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตรคะ
12 เซนติเมตร
ข้างหน้าก็จะเห็นหน่อยเนาะ12เซนติเมตรนะคะต่อไป ทีนี้ความสูงค่ะความสูงนะคะเด็กชายภูมิสูงร้อยเท่าไหร่คะ
ภูมิเด็กชายเมา
อันนี้10 เซนติเมตร20 30 40 50 60 70 80 90 100เซนติเมตร110เซนติเมตร120 130เซนติเมตรเด็กชายภูมิสูง
110 เซนติเมตร
110เซนติเมตรเด็กหญิงมะปรางสูงเท่าไหร่คะ
100
หรือ100หรอ
90
90เซนติเมตรเด็กชายเจ เท่าไหร่คะ สูงเท่าไหร่130เซนติเมตรส่วนเด็กชายต้นข้าวสูงเท่าไหร่120เซนติเมตรทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันวันนี้นะคะจะมาขึ้นเรื่องการเปรียบเทียบความยาวความสูงโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรนะคะประสงค์การเรียนรู้นะคะวัตถุประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้1ผู้เรียนเปรียบเทียบความยาวนะคะหรือความสูงโดยใช้ ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรนะคะ2นักเรียนสามารถเชื่อมโยงได้ ว่า ความยาวเนี่ยการเปรียบเทียบมีความสูงมากกว่าหรือความยาวมากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ3ผู้เรียนสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ ครูเอสูง160เซนติเมตร ตู้เย็นสูง205เซนติเมตร ระหว่างครูเอกับตู้เย็นนะคะ ครูเอกับตู้เย็นอะไรสูงกว่ากัน ตู้เย็นสูงกว่าครูเอไป ชั้นวางของยาว1เมตรกับอีก20เซนติเมตรประตูรั้วยาว4เซนติเมตรกับอีก50เซนติเมตรถามว่าอะไรสูงกว่า
ประตูรั้วค่ะ
ประตูรั้วสูงกว่านะคะ สุ่มถามเชือกไนล่อนยาว4เมตรเชือกป่านยาว220เมตร จะใส่คำว่ายาวกว่าหรือสั้นเอาขอไปนะจะให้เติมคำว่า ยาวกว่าสั้นกว่าสูงกว่าหรือเตี้ยกว่า ลงไปตรงนี้ ก่อนที่เราจะตอบได้ว่ายาวกว่า สั้นกว่า เตี้ยกว่า เราจะต้องดูด้วยว่าเขาวัดความยาวหรือความสูง ถ้าวัดความสูง คุณต้องตอบให้ได้ว่า สูงกว่า เช่น ต้นไม้ต้นมะขามสูงกว่าต้นมะม่วง เราก็ต้องตอบว่าสูงกว่า นะคะ ถ้ามันเตี้ยถ้าถามว่าเตี้ย ถ้าตัวเลขมันบอกว่า ถ้าตัวเลขเริ่มแรกเนี่ย มันน้อยกว่า แล้วก็ต้องบอกว่าเตี้ยกว่านะคะ ถ้าเป็นต้นไม้นะ ทีนี้มาดูอันนี้ค่ะ เชือกไนล่อน ยาว 4 เมตร เชือกป่านยาว 220 เมตร จะตอบว่าสั้นกว่า ยาวกว่า สูงกว่า หรือเตี้ยกว่าคะ จะตอบว่าอะไร ดูที่ตัวเลขค่ะ ดูที่ตัวเลขค่ะ 4 เมตร ตรงนี้ 420 เซนติเมตร 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตรใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมัน 4 เมตรละ แล้วอันนู้นน่ะมัน 420 สรุปว่าเราจะตอบว่าอะไร
สั้นกว่า
จะตอบว่า
สั้นกว่า
เราจะตอบว่าสั้นกว่านะคะ